ตอนนี้ก็กำลังนั่ง MRT ไปลงที่หลักสองซึ่งเป็นสถานีที่เดอะมอลล์บางแคนะครับ
สถานีต่อไปสถานีบางแค ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
ก็ตอนนี้กำลังจะถึงสถานีบางแค ซึ่ง
Next station บางแค
ถ้าถัดจากไปก็จะเป็นสถานีหลักสองซึ่งก็จะเป็นทางที่จะต้องไปนะครับ
Train doors open on the left.
ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นี่เป็นโลเตส นี่เป็นคอนโด อันนี้เป็นเมือง แล้วก็ข้างล่างเป็นทางรถผ่านครับ ถ้าย้อนไปอีกก็จะเป็นซีคอนบางแคครับ อ๋อกำลัง ใกล้จะถึงสถานีบางแคแล้วนะครับ โรงรับจำนำ แล้วก็อพาร์ตเมนต์ ครับ นี่เป็นอพาร์ตเมนต์ที่กำลังใกล้เดอะมอลล์บางแคครับแล้วก็นี่ ตอนนี้ถึงสถานีบางแคเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสร็จจากบางแคก็จะเป็นสถานีหลักสองซึ่งเป็นสถานีปลายทางครับ
สถานีบางแค บางแค
เป็นสถานีสุดท้ายครับ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
บางแค
บางแค Station. Please mind the gap between train and platform. ประตูรถกำลังจะปิด กรุณาอย่ายืนกีดขวางบริเวณประตู ขอบคุณค่ะ Doors closing.
Door closed.
Please stand back from the doors. Thank you.
ตอนนี้กำลังเป็นขั้นที่จะไปสถานีปลายทางหลักสองนะครับ ก็ อีกแค่สถานีเดียวก็จะถึงสถานีหลักสองซึ่งจะต้องเดินเข้าเดอะมอลล์บางแคแล้วนะครับ นี่ก็กำลังจะถึงสถานีใกล้จะถึงเดอะมอลล์บางแคครับ อีกไม่นานก็ถึงแล้วครับ ก็รับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
นี่ก็
รถขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้
โลตัสบางแคครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT Attention please. This train terminates at this station. Thank you for choosing the MRT.
ก็ขอบคุณที่ใช้บริการครับ
สถานีต่อไป สถานีหลักสอง ซึ่งเป็นสถานีปลายทางประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย
เป็นสถานีปลายทางครับแล้ว นี่ก็เป็นเดอะมอลล์บางแคนะครับก็กำลังจะถึงแล้วครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟฟ้า MRT Next station หลักสอง This is the end of the line.
กำลังจะ ถึงสถานี เดอะมอลล์บางแคแล้วครับ
Train doors open on the left.
หลักสองก็คือที่มีเดอะมอลล์ บางแคที่ผมจะไป
Thank you for choosing the MRT.
วันปิดเทอมหรือวันนี้ครับ เพราะว่าบางแคมันคือห้างที่มันมีเปรตคนหนึ่งที่เขาอยู่ห้อง7เขาฆ่าตัวตายครับ นี่ครับ กำลังจะถึงแล้วครับ หลักสองแล้วครับหลักสอง
สถานีหลักสอง หลักสอง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ หลักสอง Station. Please mind the gap between train and platform.